สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับผม เป็นจั่งใดนะครับผม เช้านี้ผ่านมาเกือบครึ่งของการปิดฤดูกาลแล้วนะครับผม ผ่านไปแล้ว แล้วก็มินิคอนเสิร์ตก็จบไปแล้วนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าทั้งวง แล้วก็ทางอีหล่าเองก็มี เคยว่ามีกิจกรรมนั่นล่ะ มีกิจกรรมให้ทางศิลปินเพิ่นได้เฮ็ดอยู่ บ่ว่าสิเป็นการถ่ายซีรีส์ หรือว่าการออกงานนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ทางพ่อๆแม่ๆก็คอยได้เบิ่งนั่นล่ะ ได้เบิ่งคลิป ได้เบิ่งคลิปต่างๆของอีหล่า ทางช่องพ่อแม่แล้วก็ช่องสาวน้อย ก็คอยเฮ็ดให้หายเหงากันไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือสำหรับพ่อๆแม่ๆที่เพิ่นคิดฮอด คิดฮอดคิดถึงว่าซั่นเถาะ หลายเพิ่นก็ได้เดินทางไปหาก็มีนะครับ บางส่วน แล้วก็ทางบ้านฮักเองก็มีบางส่วนนะครับผม เร็วๆนี้ก็คิดว่าน่าสิมีพ่อๆแม่ๆทางบ้านฮักนี่แหละเดินทางไปอีกนะครับ เพราะว่าเหลือระยะเวลาอีกประมาณเดือน บ่ถึงเดือนครับ ประมาณเดือนหนึ่งครับผม จั่งสิเปิดวง วงหนึ่งครับผม สำหรับวงสองก็เปิดสิ้นเดือนนี้ครับ สิ้นเดือนสิงหานี่เนาะ อีหล่าก็ได้รับเชิญกับพ่อโจว่าซั่นเถาะ ผู้ใดคิดฮอดคิดถึงอดใจบ่ไหว ไปได้ครับผม หม่องเก่า บ้านแพงนะครับ โกสุมพิสัย สารคามพุ้นล่ะครับผม เดินทางไปให้กำลังใจได้ เพราะว่าอีหล่ากับบอสก็คือเป็นศิลปินรับเชิญนั่นแหละครับผม ไปเปิดวงในมื้อนั้น ส่วนวงใหญ่ก็ต้องรอวันที่ 21 นะครับ เดือนกันยาครับผม แล้วก็กิจกรรมเร็วๆนี้ของบอสก็คือนะครับ เปิดอบรมอีกคือเก่านะครับ เป็น JO2 นะครับผม สำหรับพี่น้องที่ต้องการเป็นยูทูบเบอร์ หรือว่าต้องการความรู้เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลต่างๆ หลักๆก็สิเป็น YouTube นี่แหละพี่น้อง ก็สนใจก็ติดต่อไปสมัครคอร์สได้นะครับผม หม่องอบรมกับหม่องเก่านั่นล่ะพี่น้อง ขอนแก่นนะครับ มข. เนาะ แล้วก็เรื่องบ้านฮักต่างๆนะครับผม ช่วงนี้ก็คือเพิ่นบ่ได้เงียบนะครับผม เพราะว่าผมก็ ถือว่าติดตามเพิ่นอยู่ แต่ละบ้านก็คือมีการแชร์ มีการ เขาเอิ้นว่า มีการแชร์แล้วก็มีการโพสต์ต่างๆ เกี่ยวกับลูกสาว เพิ่นก็สิคิดฮอดนั่นล่ะครับพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงกันก็คือนั่นล่ะ มีทางเดียวนั่นล่ะ เบิ่งคลิปจากทางช่องพ่อเอกนะฮะ แล้วก็ช่องทีมหลังบ้าน หรือว่าถ้าเกิดได้ไปโดมหรือไปหยังก็เบิ่งตามช่องหลังบ้านของสาวน้อยนะครับ หลายๆ ช่อง มีให้เลือกให้เบิ่งกันนะครับ พอได้หายคิดถึง ส่วนผมก็บ่มีหยังลงดอกนะฮะ เฮ็ดงานอย่างเดียว นี่ก็แต่งตัวไปเฮ็ดงานนะ อันนี้คืองานเสริมนะครับผม งานหลักอีหลีก็ตัวนี้ล่ะ <laughs> นะครับ ขอจักคลิปหนึ่งก่อนครับ ก่อนไปเสาร์นี้ ถือว่าเป็นความคิดฮอดคิดถึงกันเนาะ บ่ได้เว้าบ่ได้จากัน เพราะว่าแต่ละคลิปที่ถ่ายมานี่ก็คือเป็นหน้าเวทีเบิด บ่ได้เห็นหน้าค่าตากันดอก เพราะว่ามันด้วย เอิ้นด้วยหยังอะ ด้วยสถานการณ์เนาะ บางเทื่อก็อยากถ่ายเด้ แต่มันก็ติดนั่นติดนี่ ก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่ก่อนก็ได้ถ่ายอยู่ เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายแล้วแหละ แล้วก็เรื่องไลฟ์เรื่องหยังก็บ่ค่อยได้ไลฟ์ เพราะว่าเน็ตก็แพงอยู่เด้ แต่ว่าคุณภาพของโทรศัพท์มันก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามช่องที่เพิ่นคมชัดได้นะครับ ติดตามช่องใดก็คือเก่านะ ถือว่าเป็นการเบิ่งลูกสาวคือเก่านั่นล่ะนะครับ พ่อๆ แม่ๆ ที่สิร่วมเดินทางไปเปิดฤดูกาลนะครับ ถ้ายังบ่มีรถ ยังบ่มี เขาเรียกว่าบ่ฮู้ว่าสิไปจั่งใด ก็ติดต่อทางบ้านฮักแต่ละหลังได้ เพราะว่าเพิ่นก็มีรถ เขาเอิ้นว่ามีรถรับส่งนั่นล่ะ มีรถรับส่ง มีรถพาพ่อๆ แม่ๆ ไปฮอดหม่อง แล้วก็กลับฮอดหม่องนะครับ ลองติดต่อไปเบิ่งนะครับผม แต่ละบ้านฮัก แต่ละบ้านฮัก หรือว่าพี่น้องคนใดสะดวกเอารถไปเองก็ตามสะดวกนะครับผม นั่นแหละครับผม ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับผม ต่อให้ปิดฤดูกาลหรือว่าบ่มีงานในช่วงนี้ก็คือยังมีผลงานให้ติดตามอยู่นะครับ มีผลงานให้ติดตามสำหรับวงสาวน้อยนะครับผม มีกิจกรรมเรื่อยๆ ครับผม ทางบอส ทางผู้บริหารเพิ่นบ่ได้หยุดนิ่งครับ หลังจากที่ปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวก็เที่ยวพอประมาณนั่นแหละ แล้วก็กลับมาเฮ็ดงานคือเก่านะครับผม สำหรับผู้บริหารสมองเพชรคนนี้ ต้องยอมรับเลยว่าเพิ่นพาลูกน้องเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง สร้างงานสร้างอาชีพนั่นแหละพี่น้อง ทุกคนเลยแหละ เท่าที่เห็นนี่คือแบบ คันมาจากบอสนี่คือแบบได้ดีว่าซั่นเถาะไปนะ แล้วก็ผู้พี่น้องที่ต้องการความรู้เสริมก็นั่นแหละครับผม คอร์สเรียนตัวต่อตัวครับผม พี่น้องอยู่ มข. ขอนแก่นพู้นล่ะครับ วันที่ 24 นี้นะครับผม ถือว่าเป็นการผู้ใดที่บ่มีความรู้เลยก็สิได้ความรู้ หรือว่าผู้ใดที่มีความรู้ทางด้านโซเชียลอยู่แล้วก็ถือว่าเข้าไปพบปะกันนะครับผม ส่วนผมก็ต้องรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าสิเอาจั่งใด <laughs> สำหรับช่อง เพราะว่ามันก็เฮ็ดงานแหมครับ เฮ็ดงานแล้วก็ถ่าย แต่ว่าเฮาเริ่มต้นจั่งใด มันก็ถือว่าเป็นแนวทางหลักของช่องไปแล้ว อย่างช่องผมนี่ก็ถ่ายอีหล่าก็คือถ่ายอีหล่าไปเลย น้อยแฮงที่มีคลิปเจ้าของที่ว่ามานั่งเว้าหรือว่ามานั่งถ่ายจั่งซี้เนาะ บ่แม่นว่าอยากอายดอก แต่ว่าบางเทื่อเขาเรียกว่าเรื่องของเจ้าของมันก็บ่ค่อยน่าเบิ่งปานใดอะนะ ให้เบิ่งคลิปลูกสาวดีกว่านะครับ ก็ฝากติดตามนี่แหละกันนะครับผม ฝากติดตามช่องแล้วก็ติดตามอีหล่านะครับ ทุกช่องเลยนะครับผมที่มีลูกสาวครับ แล้วก็ฝากซอยกันเบิ่งแยงนะครับ แต่ละช่องแต่ละแพลตฟอร์มนะฮะ ว่าเพิ่นสิเอาไปเผยแพร่หรือว่าเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่ที่มันบ่ถูกต้องก็ฝากตักเตือนกันนะครับผม ให้ซอยกันเผยแพร่ว่าซั่นเถาะ ซอยกันเผยแพร่ให้อีหล่าได้ดังๆ ตอนนี้เพิ่นก็ดังอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าให้เพิ่นดังไปตลอด ดังไปตลอดนะครับ เช้านี้ก็มีเรื่องแค่นี้แหละครับผม ก่อนสิไปเฮ็ดงานคลิปหนึ่ง คิดฮอดพี่ฮอดน้องนั่นแหละ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับผม ที่เข้ามาเบิ่งจนจบ ผู้ใดบ่เบิ่งจบก็บ่เป็นหยังนะครับ ถือว่าความคิดฮอดคิดถึงกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าอาจสิเป็นคลิปเว้าหรืออาจสิเป็นคลิปถ่ายอีหล่า ก็ต้องฝากพ่อๆแม่ติดตามแหน่เด้อครับผม ช่องบ่าวโชคทีมงานบ้านฮักเฉพาะกิจครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่บ่จักช่องของทีมงานบ้านฮักนะครับ จั่งใดก็ขอให้พ่อๆแม่ๆสู่ผู้สู่คนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผม ร่ำรวยกันสู่คนครับผม ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ